สงวนลิขสิทธิ์
สวัสดีค่ะพี่น้อง
บริเป็นอันสัตว์คุ้มครองเนี่ยนี่
สวัสดีค่ะหญิงหญิง
ห้ามทายนะคะ
สวัสดีค่ะ
เอาคือ
ห้ามทายเลยเพราะว่าเป็นอันของคุ้มคร้อง
กรณีพิเศษแท
เอาบ้านแม่ฉันนี่เลย
พี่น้องเบิ่งมาร้านค้าเพิ่นก็มาขอตำบักหุ่งเพิ่นพี่น้องโอ้ตำบักทั่วบัดแม่
เอาบ้านแม่ฉันแม่
บ้านแม่ฉันเออ
ติแม่หยัง แม่ฉัน ฉันนี่คือผู้ใด
แม่ชีน
มี มีนึก
นึกหยัง
นึกบ่ออก
ตำบักทั่วพี่น้องได้บักทั่วเพิ่นก็เลยอยากกินตำบักทั่วเห็นบักทั่วเป็นตาแซ่บคืออ่อนใหญ่แท้แม่
เอาก็สิบ่ตำตินาง
มันก็สิใหญ่คือเก่าตั่ว
ให้เดี๋ยวหน่อยก็บ่
ตามมันแหลกๆเด้อ
ให้เดี๋ยวเอาหน่อยก็บ่ใส่เคียงบดจัน
เบิ่งแหน่พี่น้องส่ำนิ้วหนึ่งเพิ่นแม่เนาะหักเอาแม่ตำบักทั่วซั้นนี่ตาไม้ภิรมย์พรเนาะปลาร้าปลาร้าสาวเออๆทาตังตำ
แต่มันขวบไปเบิร์ดซะ
จอ จอห่างเนาะที่สั่งกระท่อมเป็นเพื่อนใหม่
เออ
พ่อบ่มีอันเจ้าบังสิพ่อพระเดช
บอกมีคน
ซื้อบักพริกฮ้อบักพริกคือมะเขือเทศ เอามาอย่าว่าเพิ่นทอดปลาทูให้เด้อนั่น
เออ
โดย
โอ้ป๊า
เขาเห็นขาดตัว
ด แล้วเฮ็ดขาดเฮ็ดเกินให้แม่
บอกเรียกว่าบอกเรียกว่าบ้านฉันหนู บ้านแม่ฉัน
แม่ทอดไข่ให้หนูหอบเด้อ
ยึดต้นศาสตร์มันบ่มีหมู่
แม่แล้วทอดปลาทูให้พี่น้อง
บ่พากันยากแท้ปีหน้าเนี่ยเอาบ้านเด้อ
ลง YouTube ให้พ่อแม่แม่เพิ่นเบิ่งก่อน
บ่บ่บ่ หมู่ตัวก็บ่มีหม่องเฮ็ดคันมีหม้องเฮ็ดแม่ก็บ่เฮ็ดให้ดอก
ไอ้ไอ้ขอซื้อข่าวได้ไอ้
แม่นเนาะแม่เนาะ
คือต้นชาติ
เพิ่นเหลือโตนซาดพี่น้องเอ้ย
บอหนูว่าอีหลีได้นี่ไอ้ไอ้กับบอคันเลียวเด็ดที่ไอ้
ไอ้เบิร์น
แล้วผมก็มาแล้วมากินว่าข้าวสาร
พอบ่หนีเจให้เอาใส่อีกเลยมันหลายดี
อุ้ยมันหลายเลยเด้ไก่ได้นี่
เอาไปขึ้นเลย
เออไปคืนแล้วเออเลยให้เราคิดเงินเออบอนั่น
สิบบาท
คืนจั่งใดซื้อไปโลด
เอาไว้บอมันมีแจวมันมีแจวบอกเขาก็กินดิอันนั้น
เออเอา
อะคือแซ่บแท้
ท่านว่าท่านได้ใส่ท่านว่าท่านใส่ผงชูรสด้วยเนาะใส่ไป
โอ้ยใส่แล้วค่ะแล้วที่ใส่ดูมาดันเนื้อคือ
ใส่ไปเอาเถอะ เอากูกูลืมเนาะ
บักถั่วมันหวานอยู่
ไอไซเมอร์
อย่าลืมดูลาย
แล้วอย่าไปใส่น้ำตาลหลาย
ไอไซเมอร์กิน
เฮ้ยใจหน่อยเข่ามันก็สุกแล้วหนึ่งแป๊บเดียวเข่า
นั่นจะยืมมันนี่ได้บ่นี่
บยังย่องตัวเองไว้เดี๋ยวว่าบ่แม่นหยังตัวเองก็หิวเข่าก็ตายเลย
เป็นกรณีพิเศษแท้
เอาก่อนในนี้พิเศษอีกตัว
เฮ็ดดีคักเฮ็ดขาด
ใส่ประกอบบ่นี่ ใส่ประกอบบ่
เห็ดใส่
ใส่บักกอกมันจั่งแซ่บแม่น
ไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ก็ชิพอฟังไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอกันคลิป
เอาให้ซิม
ท่านได้
หน้าครับ
เขาก็
ปรุงอยู่
สวัสดีคร
จบคลิปเลย
ว่าได้ปรุงอยู่นางจะมาซิมเดี๋ยว
ับ
ให้ซิมมันจักสองแปดแหน่เด้อ
เอาบัดออกมานอกวัดคือเป็นหาจี
มันมีดตัวนี่
แม่น 5G มานอกวัด
เล็กแปรบ่พอ
แต่ก็ยำเอาตั่วเนาะ ยำคายยำคายเอา
จะไม่ได้โดดทืบเอาทีนี่
โดดทืบเอาคือ
ปกติจะไม่ได้โดดทืบเอาทีนี่
โดดทืบคือตลกบ่
เออ
ลายเป็นรถ
ยำคายเอาเนาะ
แต่ผมหัวราคาเท่าไหร่ไปเลยจะมากินทีเดียว
เอาเจมาไทยพี่แม่ลูกไปไทยอย่างไปไทยผู้ชายอย่าง
บรรยากาศดีเลยนะพี่น้อง
เนี่ยให้ไทยอยุพี่แม่ลูกไปไทยผู้ชายโอ้ย
ป๊าดสิบ่ได้เปิด YouTube ใหม่ซะบ่น้อ YouTube ใหม่แหม
ยูทูบเบอร์สาวด้วยนะ
โอ้บอกค่ะ
เออสาวแสงลำเพลิน Official เนาะได้อยู่เดะเนาะ
บอกค่ะเมื่อยค่ะ เมื่อย.
ค่ะ
แม่นบ่เธอว่า
เดี๋ยวฉันจะไปหาเห็ดอยู่
สิบ่ได้เป็นสาวแสงลำเพลิน อันนี้ก่อลำเพลิน Official ซะติ
สาวลำดวนค่ะ
บ่จะเป็นสาว เออ สาวลำดวนคือกว่า
เอาที่ตั้งต้องตั้งมาลำดวน
ลำดวนติลำดวนลำเพลิน Official ป๊าด
เดี๋ยวแม่แม่หาบ่เห็นอีก
ก็สิบ่ได้เปิดอยู่บ่น้อ
โอ้ยอีกยาว
เอาใส่โลด เอาใส่ไปเบิดนั่นน่ะ
บ่มันหลายมันสิส้ม
มันบ่ส้มบักกอกน่ะ
เออ
อย่าเถียงกันหาถ้วยหาจานก่อน
อย่าเถียง อย่าเถียงแม่ค้าตำบักหุ่งอันนี้ก็แม่ค้าตำบักหุ่งคือกัน
หาถ้วยหาจานหาข่าวก่อนค่ะ
อันมันบักบักถั่วมันหวานอยู่แล้วอย่าใส่หลายหรือจั่งใด
แยกข่าวก่อนเนาะ
เอาฉันคือว่าฉันเอาเก่งไปใส่
แล้วแต่มัก
ใส่เบอร์ทอน
จาก
ฉันคือว่าฉันจับถุงเก่งอยู่
มันหวานอยู่เดะเธอเชื่อฉันโลด
เอามาใส่ถุงสลุดหลายแท้แม่
โอ้ยน้ำตาลลูกหั่นน้ำตาลหวานจ่วยแบบนึง
น้ำตาล
บอเมื่อนี้แม่แม่แล้วคงสิได้ปีนแล้วละ
บอมันตัวเลขมันขึ้นทางใดเบิ่งดู
คืนทั้งอ่ำทางดู
ทั้ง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 หัวอันบอเออ
อันนี้แม่บุญล้ำนะ
ตัวเลขปีนดอกบอ
เอาผสมกับแม่บุญล้ำ
แม่บุญลำบ่เลิก
ไม่ไม่แซ่บบ่จะบ่เคยกินไหม้เดะสัว
เอา อย่ามาอันอันนี้กันตีละ
ฉันกินแต่เค็ดไพฑูรย์ไพฑูรย์ที่ว่าอันเอามาใส่น่ะแซ่บอ้าวปลาแดกคือข้นดีแท้
บอกเคลียร์ก่อนอันอย่าว่าว่าต่ำแล้วรถบัสสิออกเด้อ
เสด็จมา
รถผู้หญิงน่ะสิออกก่อน เพราะว่าแม่หญิงอยู่หน้าหมู่
อันนี้แหนมอันหนึงก็ปลาทูเลยพอ
ป๊าดแม่เลาเลียตูดแม่เลาเมตตา เมตตาจิต
ไปปะทูดูแลเหรอบ่แม่ แต่ข่าวยังว่าสูงอยู่เนาะโอ๊ย
เขาก็ท่านสุกี้หลาเอ้ยหัวกันหนึ่ง
บ่มีข้าวกินได้บ่เนี่ย
กรณีพิเศษค่ะข่าวขึ้นอายแล้วค่ะล่าสุด
เออพี่น้องมาเด้อค่ะกินข้าวเช้านำนมบาวาเพิ่นเป็นแม่ครัวสาวเก่าเพิ่นเป็นแม่ค้าตำบักหุ่งเก่า
อือฮึ
ขายดีแล้วจะได้ออกมาเป็นหมอลำเนาะพี่น้องพี่น้อง
เออ
บอพี่กับกับพัวก็เลยผิดทาง
คิดเบิ่งโลด ซิมก่อน บ่พอปลาแดก
ใส่ไปได้อีกติ
อืมปลาแดกจางใช่ป่ะปลาแดกไม่จางอี
เอาใส่
หรือจั่งใดวะ
เอาผสม เอาผสมโหลด
เอาผสมกันเบิ่ง
สำคัญให้ใส่บักนาวดิ
บ่ใส่ตำบักเกตำบัก
ผสมแล้วบ่ต้องใส่บักนาว
แล้วต้อง
ทั่วบ่ได้ใส่
ใส่บักกอกแล้ว
ทั่วไปใส่บักนาวดี
บักนาว
เอา
เออ
ว่าไป
เขาใส่แต่มะขามมะกอกแล้ว
ตำบักทั่วตำ
แม่น
จบ
บักแตงเขาบ่ใส่บักนาว
บอกไปเรื่อยๆอีกแล้ว
โอ้ย คือบ่บอกว่าสิมาบ่มีข่าว
เขาเขาเก็บแล้วบ่ข้าวน่ะ
โอ้ยโทรหาอันสามโทรหาอีสามแล้ว
นั่น
นั่นแล้วโทรหาอีสามแล้วบอก
ต้องลุกขึ้นมา เอาข้าวไว้
ตอนยังหัน
เฮ็ดขาดคักสะเดมาฮอดอยากเห็นบักทั่วอยากกินตำบักทั่วขอตำบักทั่วเพิ่นว่าซั่น
เอาคือกินแล้วคือไงมาอีก
เขาโอนบังคับบังคับมา
ผู้ใดบังคับมา
ฮันดี
เอาซิมเบิ่งดู
เขาไปหายาขอซื้อเขาปะ
เอาเอาเอาซิมเบิ่ง
ฮันเดฮันเดฮันเดไกล
แตงโมแตงโม
บอลนั่นเดเนี่ยเสือร้ายๆน่ะ
เฮ็ดขาดคักซั้นเด
เป็นจั่งใด
บอเอิดเอิดขอน้ำพักก็ได้เดี๋ยวนี้
เป็นจั่งใด
เปิดแดงซะอีกก็น้ำตาล
นั่นข้อยอย่าว่าปลาแดกจางเชื่อข้อยบ่ขนาดว่าใส่ปลาแดกสองช้อนเลย
สองบ่วงแล้วเด้
สองบ่วงแล้วดิ
เขาขายบ่
เออบุญลำผสมแม่บุญลำผสมนี่มันเค็มน้ำปลาสิกอะไรตัว
เอามีลำเนาะ
มันจาง
ถามจะหาหัว
ชื่อว่าปลาเด็กจาง
ผสมมีลำเนาะ
บุญลำกับเชฟไพฑูรย์ผสมกันนั่นเลิศแม่เลี้ยนกับเชฟไพฑูรย์นะ
บออันอัน
ยังเค็มเนาะใส่ไป
สำหรับฉันสมัครสมี
ไพฑูรย์มันอันนั้น
ฉันชอบ
ไพฑูรย์มันโหน่ง
ฉันรักฉันมักไอ้ซัน
อุ้ยลืมถ่ายอันถ่ายหู
ไพฑูรย์กินโหน่ง
ฉันมักหนุ่งๆก็ยังแบบว่า
ถ่าย แค่หนึ่งแค่
จุก
ไปกูชิมมันกันนะมันได้ปรุงดูแท้มันบูดค้าโคกเหรอวะ
คันคันจบบอกแค่กับบอลกินอะไรละ
โอ้ยเข้ม
ใส่ดูเธอก็ใส่สองสองรอบพุ่นเอาสาวว่าหั่นน่ะสามรอบสี่รอบสี่รอบยังดี
มันพอดีแล้วกูว่าเข้ม
เอาไปมาเลยมาแสบซ้ำมัน
อืม
อีหลี
เข้ม
อืมเป็นลิม
แต่เราว่าพอดีหรอกพอ
เป็นเค็มแล้วบัดนี้
เข้มบักแห้งเลยบัดนี้
บอเป็นหยังกินกับปลาทูกินกับปลาทูอดเอาอดเอา
เอาบักนาวมา เอาบักนาวมา
เอาหนัง
บักนาว
ขอซื้อเขา
ซ้ำนั่นล่ะมันจะส้ม
บัวมันเค็มแห้งแล้ว
เอาน้ำตาลใส่จังหน่อย เอามันมีบัตรร้านพอเพียงอยู่บ่ร้านพอเพียงมีอยู่ติ
ปูนอายุวัดปูน
ไปย่างมึงร้านพอเพียง พี่น้องค่ะ เป็นร้านอันตลาดเป็นเป็นร้านอันของชำยามมื้อเช้าพี่น้อง เป็นของแบบว่า ตลาดเช้าจั่งซี้แหมค่ะเพิ่นก็ไปเอามาจั่งซี้เนาะแล้วกัน
เนี่ยมันกับว่าใจใจอย่างอะไรกีบ
ซื้อมาเป็นของกุ๊บกิ๊บพี่น้อง นี่ล่ะค่ะหมอลอกหมอลำพี่น้องยามมื้อเช้ามาก็หาอยู่หากิน
ลงมาเลยค่ะแม่
บรรยากาศจั่งซี้ค่ะพี่น้องผู้ใดอยู่เมืองกรุงมีหยังก็สิคิดฮอดบ้านเดะเนาะเนาะพี่น้องนี่หุงข้าวเพิ่นก็ได้นึ่งข้าวอยู่พี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศบ้านบ้านอีหลีค่ะ
น้องสำหรับที่นี้ก็ขอฝากไว้สำนี้นะคะเพราะว่าเมนูว่าว่าอันที่ไปที่มากอะจะมันเป็นอัน
มีความสุขพี่น้องอยู่จั่งซี้ก็มีความสุขแล้ว คุณแม่เพิ่นก็ดีดีคุณแม่ชื่อหยังเนาะแม่คะแม่อุไรพี่น้องแม่อุไรอยู่บ้านดอนกอยร้านค้า <laughs> งานเพิ่นอันพี่อันหามีแม่แม่ FC อยู่นี่ก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นดีเพิ่นดีหลายเพิ่นทอดปลาทูให้อั่นทีมงานนั่นครูไก่เลากินค่ะจั่งซี้ล่ะแม่
เขาแม่คือบ่พากันเป็นขอเฮียนงานเพิ่นแม่ซะมาหนึ่งหลายแท้
โอ๊ย ไปขอเฮ็ดงานเพิ่น
จะมาบ่ฉลาดแท้ขี่มอไซค์ไปหนึ่งเท่าเดียว
แม่นบ่
แม่นล่ะขอเขาเด้อค่ะว่าจังซี่
ไปแม่ เพิ่นว่าให้ไปขอเฮ็ดงานเพิ่นเพิ่นดึงบักหลาย
แค่ว่าเขาคือแม่
ขอข้าวให้หมอลำกินได้จักจักสองปั้นได้จ้าจ้ะเด้อ
ไปแล้วแม่บัตรงานเดไกล ก็เสียไปกินโลด
เฮียนงานแหม่
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้จอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้อง แล้วล่ะพี่น้องตำบักหุ่งเพิ่นปรุงอยู่สี่ห้ารอบใส่ปลาแดกสี่รอบก็บ่แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ตะบักทัว
ตำบักถั่วค่ะ
บ่แม่นจะตามบ่แซ่บเดี๋ยวจะว่าปลาเด็กมันบ่แซ่บ
ปลาแดกใหม่มันจางเนาะแล้วแต่ผู้มักเนาะแต่ว่ามักแบบเข้มข้นจั่งซี้เนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ่มีหยังค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะ